โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเรื่อง Talk to Me นะครับ Talk to Me เป็นหนังสยองขวัญเรื่องใหม่จากทาง a ยี่สิบสี่ ที่เอามาฉายในโรงช่วงประมาณของผมเข้าประมาณกรกฎาครับ อืม แล้วก็อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นเทปรีวิวที่ผมอัดรวมกัน แล้วก็อัดแบบไลฟ์สดรวมกันของ Gran Turismo นินจาเต่า แล้วก็เรื่องนี้นะครับ อ่า เรื่องนี้ขอหยิบมาเป็นเรื่องแรกแล้วกัน โดย Talk to Me เนี่ยเป็นหนัง a ยี่สิบสี่ แต่ว่า a ยี่สิบสี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื้อมา ซื้อมาแบบประชาสัมพันธ์แบบขายต่อนึกออกป่ะ เออ แต่ว่าพอผมไปดูจริงๆ ไม่มีโลโก้หรือว่า intro ของ a ยี่สิบสี่ ขึ้นนะ ขอเกริ่นก่อนว่า Talk to Me เป็นหนังจาก YouTube สอง ยูทูบเบอร์ที่รู้สึกจะชื่อลักก้า ช่องเขาชื่อลักก้า ลักก้า มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ชื่อ ชื่อจริงๆอ่ะเขาอ่านยาก ผมขอข้ามไปแล้วกัน แต่ว่าเขาเป็น เท่าที่ผมเคยดูมา ผมเคยดูช่องนี้มาเหมือนกับเขาทำแบบพวกแฟนฟิล์มอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เขาก้าวขึ้นมาทำหนังเรื่องนี้เลยอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ย ยูทูบเบอร์ก้าวขึ้นมาทำแบบหนังใหญ่แบบเนี้ย จะทำดีหรือเปล่า หลังดูจบก็บอกเลยครับว่าทางบ้านเราค่ายที่นำเอาเข้ามาก็คือค่าย Night Edge Pictures นะครับ อันนี้ผมพูดเลยว่าน่าจะเป็นหนังที่ Night Edge เอาเข้ามาที่น่าจะ น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ เท่าที่เคยดูมา แต่ว่าไอ้น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าผมน่าจะดูทุกเรื่องแล้วมั้ง เหลือ เหลือ เหลือแค่เรื่องแรกอะ จำชื่อไม่ได้ที่เกี่ยวกับแบบแม่อะ เออ แต่ว่าเรื่องนี้ เรื่องนี้ถามว่าพอมันเป็นขึ้นชื่อแบบ a ยี่สิบสี่ อ่ะ มันดูยากไหม บอกก่อนว่าไม่ได้ดูยากนะครับ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นส่วนผสมระหว่างหนังของ Ari Aster ที่แบบ Hereditary ผสมกับแบบ Jordan Peele นิดๆ แล้วก็แบบหนัง หนังแบบ เรียกว่าอะไร หนังแปลกๆตลาดทั่วไปอ่ะ เออ แล้วแบบมันผสมกันมาแล้วเหมือนกับมันลงตัวเลยครับ อืม มันทำให้หนังดูสนุก แถมอีกอย่างหนึ่งคือตัวหนังอ่ะ เล่ามัน เก้าสิบ นาทีประมาณแบบ ตัวหนังอ่ะ ยาวแค่ เก้าสิบห้า นาที ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องยาวมากกว่านั้นเลยนะ แต่พอดูจริงๆแล้วแบบ เฮ้ย ผมว่ากำลังลงตัวแล้วแบบไม่ ไม่ได้มีจุดแบบติดขัดอะไรเลย ผมว่าดูเพลินตั้งแต่ต้นยันจบ เอา เอาเป็นว่าเริ่มที่ข้อเสียก่อนนะ ข้อเสียสำหรับผมก็คือแบบบางฉากอะ บางฉากอะมัน จะเรียกว่าไงอ่ะ มันมืดไปหน่อยอ่ะ ทำให้แบบมันไม่ค่อยเห็น ไม่รู้โรงผมเขามืดหรือเปล่านะ หรือว่ายังไง แต่ผมว่าฉากมืดมันบางฉากมันมืดจนมองไม่เห็นนะ แต่ว่ามันมันเป็นไม่กี่ฉากอ่ะ อืม แล้วก็บางจุดผมรู้สึกว่ามัน มันก็ จะเรียกว่าเดาง่ายก็ไม่ใช่อะแต่แค่แบบถ้าสมมติคุณดูหนังแนวนี้มาเยอะ คุณจะพอเดาทางได้ว่าแบบตัวหนังมันไปมันจะไปในทิศทางไหน อืม แต่ว่าข้อเสียก็น่าจะมีแค่นี้เลยมั้งที่ผมแบบจับต้องได้อะ เพราะว่า แล้วก็ความน่ากลัวต้องบอกก่อนว่าแบบมันอาจจะไม่น่ากลัวถึงสุดๆนะแต่แบบ imagery อ่ะ imagery แล้วก็แบบภาพที่แบบสื่อให้เห็นน่ะ ถือว่ามันเป็นมันค่อนข้างรุนแรงอ่ะ เออ ก็เด็กไม่ควรไปดูนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน แล้วก็ จากข่าวที่ผมเคยได้ยินมาว่าสองผู้กำกับจากเรื่องนี้ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนนะ เจมส์กันทาบทามให้ให้ไปทำหนังในเอ่อ ดี ซี ยู มั้ง ผมเคยอ่านข่าวช่วงนึงอ่ะ ผมก็ สนใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงแบบ เจมส์กันถึงแบบเลือกที่จะเอาสองคนนี้ไปแต่เขาสองคนนี้เขาปฏิเสธนะ แต่ว่าเขาพอดูจริงๆอ่ะ ถือว่ามีฝีมือนะแบบบางฉากแบบมีช็อตที่แบบน่าจดจำแบบ cinematic style แบบมุมกล้องที่แบบ ถือว่าแบบมันไม่บางจุดก็แบบอาจจะซ้ำๆคนอื่นนิดหน่อยแต่แค่แบบพอมาดูจริงๆก็เฮ้ยมัน work แล้วแบบมันเป็นสไตล์ของตัวเอง ถือว่าแบบถึงมันจะมีแบบกลิ่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนกับแบบเอาของคนอื่นมาเล่นเป็นแรงบันดาลใจอ่ะจะเรียกว่าแบบก๊อปเข้ามาก็ก็ก็ไม่เชิง อืม มาพูดถึงนักแสดงกันบ้าง นักแสดงเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า รู้จักก็แค่แม่ เอ่อ จะเรียกแม่ แม่ของตัวละครหนึ่งแล้วกันในเรื่องอ่ะ เออ รู้จักจะรู้จักแค่นั้นอ่ะน่าจะคุ้นหน้าแค่นั้นอ่ะ ที่เหลือก็เป็นนักแสดงที่ขออนุญาตนะครับ no name หมดเลยอ่ะ แต่ว่า no name แต่เขาเล่นดีมากอ่ะ แต่ละคนอ่ะ จนผมแบบเอ้ยอึ้งเลยแบบหลังจากเรื่องนี้ อนาคตน่าจะไปไกลแน่นอนอ่ะ โดยเฉพาะนางเอกอ่ะ อืม แล้วก็อย่างที่ผมบอกผมพูดถึงฉากสยองขวัญไปแล้วใช่ไหมมาพูดถึงประเด็นดราม่ากันบ้างดราม่าในเรื่องเนี้ย ถือว่าเป็นดราม่าที่ ลงตัวแล้วแบบมันสื่อถึงแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ พอผมพูดถึง Hereditary อ่ะเดี๋ยวบางคนก็จะหาว่าผมสปอยผมขอไม่พูดถึงว่า มันเกี่ยวกับตรงไหนแล้วกัน แต่ว่าเล่า part แบบ เขาเรียกว่าอะไร part ดราม่าแบบ part ความแบบเอ่อ dark ของตัวละครออกมาได้ดีมาก แบบ เราสัมผัสได้เห็นถึงด้านมืดจริงๆอ่ะแล้วแบบความแปลกประหลาดแล้วอะไรประมาณเนี้ย อาจจะมีมุกตลกมาบ้างแต่แบบมันถือว่าน้อยมากๆครับ นอกจากนี้ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือดนตรีประกอบดนตรีประกอบผมรู้สึกว่ามันมันตรงยุคสมัยแล้วแบบเลือกมาถูกเพลงอ่ะ เหมือนแบบ ผมไม่รู้อ่ะแต่ผมรู้สึกว่า เหมือนเขาใส่ YouTube สไตล์แต่จะเรียกว่า YouTube สไตล์ก็ไม่เชิงอ่ะแต่แบบมาแล้วแบบพอมาใส่ในหนังเต็มมัน work มัน work แล้วทำให้ดูสนุก ใช้ได้อ่ะแล้วก็ มันเป็นหนังที่ดูแป๊บๆจบแล้วอ่ะคือเอาเป็นว่าผมเข้าไปดูประมาณแบบ สี่โมงประมาณห้าโมงมั้งออกมาประมาณแบบหกโมงครึ่งเออไม่ใช่ไม่ใช่หกโมงครึ่ง หกโมงห้าสิบเออลืมโฆษณาเออ ผมว่ามันเป็นหนังที่ดูเพลินเรื่องนึงนะแต่ว่าอาจจะมีแบบตังหงิดตังหงิดว่าแบบบางจุดแล้วแบบเอ้ยคุ้นๆมันแบบเอ้ยเนื้อเรื่องแบบตรงนี้มันเดาได้แต่ว่าถ้าสมมุติแบบเข้าไปแบบไม่คาดหวังแล้วก็ไม่แบบไม่ดูตัวอย่างเข้าไปแบบผมอ่ะผมว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่ ดีและสนุกอีกเรื่องนึงใช้ได้เลยครับสำหรับคนไม่ดูตัวอย่างนะผมว่าคุ้มตังครับอืม แล้วก็ Talk to Me ก็ล่าสุดเท่าที่เห็นก็ประกาศจะมีภาคต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ ทาง a24 ประกาศเองแล้วก็ผู้สองผู้กำกับก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ สรุปแล้ว Talk to Me เป็นหนังน่าจะเป็นหนังสยองขวัญที่ Night Edge Pictures เอาเข้ามาที่ดีที่สุด ของของค่ายนี้แล้วมั้งเออน่าจะของค่ายนี้แล้วล่ะเพราะผมก็คิดไม่ออกว่าแบบมันจะดีกว่านี้ได้หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นหนังที่ ครบอารมณ์ครบทุกอารมณ์แล้วก็เหมือนกับผสมแรงบันดาลใจหลายๆอย่างมันมันโดน มัน มันลงตัวมากๆแล้วกัน แม้บางฉากจะรู้สึกแบบมืดๆแล้วก็แบบบางฉากก็แบบบางจุดบางประเด็นก็แบบเอ้ยมันคุ้นๆเหมือนแบบแรงบันดาลใจมาจากเรื่องอื่นแต่ก็เข้าใจได้ครับถือว่าเป็นหนังสยองขวัญอีกเรื่องหนึ่งที่ ดีมากๆในปีนี้แล้วกันครับ โดย Talk to Me จะฉายในไทยเอ่อรู้สึกจะสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้มั้ง สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้แต่ว่า บอกไว้ก่อนนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้มันเป็นรอบพิเศษนะสองทุ่มเป็นต้นไป จนถึงประมาณวันที่หกหรือแล้วก็ฉายจริงวันที่เจ็ด พร้อมกับ น่าจะเดินนานสองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเออ แล้วสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ